สวัสดีครับ สวัสดีครับ อา กลับมาพบกันกับป๋า BJ อีกครั้งนะครับผม โอ้ ไม่ได้มานานแล้วเนาะ เนาะ ก็เว้นช่วงไปหลายวันเหมือนกันเนาะ ก็จากคลิปล่าสุดที่ลงไปเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการโชว์ผ้าใช่ไหม ว่าผ้านู้นเป็นยังไง ผ้านี้เป็นยังไง ก็ อ่า เดี๋ยวจะเบื่อกัน ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่ารอบนี้กลับมาเนี่ย เราจะไม่คุยเรื่องผ้าอย่างเดียวแล้ว เราจะมาคุยเรื่องอื่นบ้าง วันนี้ก็จะเป็นในช่วงของป๋าอยากเล่า เออ วันนี้ป๋าจะเล่าเรื่องอะไรดี วันนี้ป๋าจะหยิบแอป application ในมือถือมา review ให้ดูนะครับ พอดีมีน้องๆเขาสนใจนะ ลูกหลานผมเองนี่แหละ ลูกหลานผมเองเนี่ยเขามาถามผมว่า เออ เนี่ยเห็นผมทำ YouTube ผมทำยังไง ผมก็บอกตรงๆว่าผมก็ทำคนเดียวเนาะ ก็ตัดต่อคนเดียว ทำคนเดียวทุกอย่าง ถ่ายก็ถ่ายคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีทีมงานอะไร ก็ เอ่อ ทุกอย่างทำผ่านมือถือหมดเลย หนึ่ง เครื่องนะครับ ผมใช้ iPhone นะครับผม อ่า ก็ทุกอย่างผ่านมือถือเครื่องนี้เครื่องเดียวเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นรูปที่ถ่ายหรือว่าภาพทุกอย่างที่เห็นใน YouTube ทั้งหมดเนี่ยก็จะผ่านแค่มือถือเครื่องเดียว เอ่อ ถามว่าทำไมไม่ลงทุนหน่อย ไม่ใช้กล้องดีๆ หรือไมโครโฟนดีๆ หรือว่า เอ่อ อะไรที่มันเจ๋งๆหน่อยแบบยูทูบเบอร์ทั่วไปเขาทำกัน คำตอบก็คือผมไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ มีทีมงาน แล้วก็ไม่ได้มี เอ่อ พื้นที่ในการ set up สตูดิโอขนาดนั้นนะครับ ทุกอย่างก็ถ่ายทำกันภายในร้าน ที่เห็น background ทั้งหมดที่เห็นในร้านนี่ก็คือในร้านเลย ใครมาร้านผ้า BJ Fabric บ่อยๆ ก็จะรู้ว่าเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็คือร้านผ้าผมเองเนี่ยเป็น background ที่ผมโต๊ะที่ผมนั่งนะ นั่งประจำผมก็ เอ่อ สะดวกเมื่อไหร่ว่างเมื่อไหร่ผมก็จะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายได้เลยนะครับผม เออ มันก็จะ จะสะดวกดีนะครับ ส่วนแอปในการตัดต่อ อา วันนี้แหละคือเรื่องที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟัง น่า เข้าประเด็น เข้าประเด็น ก็คือแอปที่ผมใช้เนี่ย วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่แอปหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผม แอปที่ผมนำมาใช้จะเป็นแอปตัด background น่า แอปตัด background ตัวนี้ผมเรียกว่า Eraser น่า ใครๆก็จะหาได้นะครับผม เข้าไปใน เอ่อ ใน Apple Store นะครับผม แล้วก็สามารถเข้าไป อ่า ดาวน์โหลดใช้ได้ฟรี น่า โปรแกรมมันก็จะให้คุณดาวน์โหลดมา อาจจะมีโฆษณาอะไรนิดหน่อย เราก็ดูเขาไปนิดนึงนะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้เขานิดนึงนะครับ แล้วก็ เอ่อ เราก็สามารถใช้งานตัว application นี้ได้ฟรีเลยนะ งั้นไม่ให้เสียเวลาไปดูการทำงานของเจ้าแอป Eraser กัน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องแอป Eraser ให้ดู อา นี่ก็เป็นหน้าจอมือถือผมนะครับ นี่เลยครับคือแอป Eraser ที่ผมพูดถึงนะครับผม แอปนี้เองนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเลยกันนะครับ กดเข้าไปดูกัน อ่า หน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับ เริ่มต้นมาเป็นหน้าตาง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องเริ่มทำการโหลด photo ก่อนนะครับ ก็คือเลือกรูปนั่นเองนะครับ อ่า เราก็เข้าไปในอัลบั้ม แล้วก็ไปเลือกรูปมา โอ้ นะ นี่รูปที่ผมเตรียมไว้นะครับผม โอ้ มนุษย์อะไรเนี่ยฮะ เตรียมรูปตัวเองไว้เยอะแยะเลยนะ เซลฟี่ไว้เต็มเลย เอารูปไหนดี อ่ะ ค่อยๆดูฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเลือกมาสักรูปหนึ่งนะครับผม มาทำเป็นตัวอย่างให้ดู นะ อ่ะ เอารูปนี้แล้วกันนะครับผม รูปนี้เดี๋ยวผมจะตัด background ที่เป็นทางเดินออกนะครับผม เป็นต้นไม้เป็นอะไรเนี้ย เอาออกให้หมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มทำด้วยการ crop รูปนะครับ ให้มีพื้นที่น้อยที่สุด พื้นที่ที่เราจะตัดนะครับผม อ่า เนี่ยนะครับ พอเราได้ crop รูปแบบนี้เสร็จปุ๊บ น่า เห็นไหม พอเรากดแค่ crop รูปมาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแอปเนี่ยมันตัดรูปให้อัตโนมัติเลย ผมชอบตรงจุดนี้แหละนะ เนี่ยมันใช้งานง่ายมากเลย ทีนี้เราก็แค่มาเก็บตกงานเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นตรงขอบที่มันยัง อ่า ไม่เรียบร้อยนะครับ หรือจุดไหนที่มันยังต้องปรับแต่งนิดนึง อ่า เราก็ซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็ปรับแต่งตรง อ่า remove ตรงที่มันเป็นส่วนเกินออกนะครับ อ่า ก็ใช้งานศิลปะนิดนึงนะครับผม อ่า ละเอียดนิดนึง ก็ไม่ต้องถึงกับขั้นพิถีพิถันมากนะครับผม อ่า นี่นะครับผมก็ใช้นิ้วถูได้เลยนะครับ ถ้าใครทำลงใน iPad หรือว่าในแท็บเล็ตนะครับ ก็สามารถใช้ปากกาได้ ก็จะยิ่งเนียนมากขึ้นนะครับผม นะ อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ พอเราเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็พอใจแล้ว เราก็ลองกดไปที่ปุ่ม Done นะครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม ทีนี้จะเห็นว่าพอเรากดไปที่ปุ่ม Done แล้วเนี่ย มันยังมีฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับผม อยู่ข้างล่างนะครับผม ให้เราสามารถเลือก Background ได้ แล้วก็ปรับแต่งตรงสไลด์ตรงนี้ได้นะครับ ที่เขียนว่าฟีเจอร์ จะเห็นว่ามันจะทำให้ตัวขอบเนี่ยดูละมุนมากขึ้น ดูเนียนมากขึ้น ส่วน Background เราก็เลือกได้ระหว่าง Transparent กับ White นะครับ ในที่นี้ผมขอเอาเป็น Transparent แล้วกัน เป็นโปร่งแสงนะครับผม อ่ะ เสร็จปุ๊บกด Save เรียบร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำกันอีกรอบนึงนะ เอาอีกสักรูปหนึ่งนะครับ ตอนนี้ลองรูปที่แบบ อ่า Background เยอะๆบ้างนะครับ ดูว่ามันสามารถตัดได้ไหม อ่า เรามาลองดูกันนะครับผม อ่า ลองดูรูปนะครับผมที่ อ่า ผม crop ไว้ ป๊าบ มาเรียบร้อยแล้วครับผม นะ ผมเอารูปนี้นะ ผมลองใช้รูปนี้แล้วกัน นะ เราก็ทำให้โปรแกรมทำงานง่ายขึ้นโดยการ crop รูปที่ เรียบร้อยไว้ก่อนนะครับผม crop รูปให้เหลือพื้นที่น้อยที่สุดไว้ก่อน นะพอเรา crop รูปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บกด done ปุ๊บนี่เห็นไหมมัน auto ให้เลยฮะผมชอบจุดนี้แหละ เราไม่ต้องทำอะไรกับมันมากเลย แล้วก็ที่เหลือเราก็คือเก็บตกนะครับผมส่วนที่มันยังลบรูปให้เราไม่เรียบร้อยเราก็มาเก็บตก อ่ะค่อยๆใช้นิ้วเก็บงานไปครับผมนะ ก็ลองลองดูนะครับผมว่าแอปนี้น่าจะเหมาะกับใครหลายๆคนนะครับที่หาโปรแกรมลบรูปหรือว่าลบ background แบบง่ายๆนะครับผมไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากนะครับผมแถมฟรีอีกต่างหากด้วยนี่ลองดูครับลองดู อ่ะนี่นะครับผมผมก็เก็บงานของที่ทำตัวเองเรียบร้อยละ รูปนี้เรียบร้อยละอ่ะเราก็กด done ไป นะครับ มาที่หน้านี้เสร็จเราก็ปรับแต่งนิดนึงเหมือนเดิมนะครับ ปรับตรง feature นะครับ ให้ขอบมันละมุนมากขึ้นนะครับ เนียนๆ background เราก็ทิ้งไว้เป็น transparent เหมือนเดิม โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับแอป Eraser จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแอปนี้แอป Eraser เนี่ยนอกจากนอกจากว่ามันจะมีข้อดีที่ว่าตัด background ได้แล้วเนี่ยนะครับผมอันที่มีประโยชน์แล้วก็ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือมันฟรี <laughs> ไม่ใช่ มันสามารถที่จะ auto ตัด background ให้เราโดยที่เราไม่ต้องใช้ความสามารถในการตัดต่อเยอะนะครับ เราไม่ได้เป็น graphic designer หรือว่าไม่ได้เป็น programming จ๋าที่ว่าแบบ สามารถตัดต่อรูปอะไรได้ได้เซียนๆได้เก่งๆ เพราะฉะนั้นการมีแอปเล็กๆ ง่ายๆ แบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยเราร่นระยะเวลาในการตัด background แล้วก็ทำรูปภาพง่ายๆ ให้เราได้ทันทีนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของเจ้า Eraser ที่ผมชอบนี่เองนะครับอ่ะแต่ยังไม่จบแค่นั้นเดี๋ยว รอบหน้า เดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อนะพอเราได้รูปที่เป็นรูปที่ตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่มี background แล้วเนี่ยเราเอารูปเนี่ยไปทำไง ให้มันเป็นปกนะหน้าปกของ YouTube นะครับ เวลาเข้ามาที่ YouTube Channel ผมมันจะเห็นมีปกอยู่ใช่ไหมปกสี่เหลี่ยมนั่นนะอ่า แล้วก็มีภาพปะแปะ ซึ่งผมก็ทำเองง่ายๆนะครับ มันจะมีอีกแอปหนึ่งเป็นตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวไว้เราไปเล่าในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวไปเล่าในคลิปหน้าว่าไอ้เจ้าแอปเนี่ยคือแอปอะไรแล้วก็ทำงานยังไงนะครับ งั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมใครอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากให้ป๋าเล่าเรื่องอะไรเนี่ย ทักมาได้บอกมาได้นะครับ หลังไมค์มาได้หรือว่ามาคุยกับผมก็ได้เจอกันหน้าร้านได้นะครับ ก็อย่าลืมร้านผ้า BJ นะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องผ้าเราก็สามารถให้คำปรึกษาได้อยู่แล้วนะครับผมก็มาสอบถามกันได้เลย โอเค งั้นวันนี้ป๋าลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมนะ Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันไปด้วยเลย ขอบคุณมากนะครับ ไปแล้วครับ